COMSET MARU 2019 ในราคา 26,600 เท่านั้นเองครับ ใครอยากรู้สเปคเนี่ยตามผมมาดูได้เลยครับนะฮะสเปคของ COMSET 2019 ในราคา 26,600 บาทเนี่ย CPU ที่ใช้เป็น CPU Intel Core i5 ครับ รหัส 12400F ครับ ใช้ร่วมกับบอร์ด ASUS Prime H610M นะฮะการ์ดจอที่ใช้ก็จะเป็น ASUS Dual GeForce RTX 4060 นะครับ แรมที่ให้มาเป็น Kingston Fury Beast ครับนะฮะ DDR4 16 GB Bus Speed 3,200 MHz ครับนะฮะ SSD NVMe ครับ เป็นตัว Kingston NV3 500 GB ครับ Power Supply ตัวนี้จะเป็น Deep Cool ครับ 650 วัตต์ 80 Plus Bronze นะครับ พร้อมกับเคสที่เป็น Antec AX83 RGB Extreme ครับ ในราคาเพียงแค่ 26,600 บาท เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นเกมดูครับว่าคอมพิวเตอร์ในราคา 26,600 บาทเนี่ยจะทำได้ดีขนาดไหน เกมแรกก็คือ Black Myth Wukong ครับนะฮะ Wukong ในเครื่อง 2019 เนี่ยผมตั้งค่าเป็นแบบ Very High ครับ กับจอ Full HD นะครับ DLSS ตั้งเป็นแบบ Balance นะครับ FG On ครับ นี่เปิดให้หมดเลยนะครับ แล้วก็เกม Wukong ครับณหน้าจอตอนนี้ที่ผมเล่นอยู่นี่ฮะประมาณ 90 เฟรมครับ 95 94 93 ครับ กับ CPU ที่ 32% นะฮะ แรม 13 กิกครับ นี่นะฮะตั้งค่า Very High เล่นๆได้ขนาดนี้ครับ ช่วง gap ที่ทำได้นะครับ ในส่วนของ frame rate จะอยู่ที่ประมาณ 80-90 เฟรมครับนะฮะก็หายห่วงครับ คุณไม่ต้องกังวลเลยครับ เล่นเกม Wukong เซตแบบ Very High เนี่ยสบายๆครับนะฮะนี่อ่ะเดี๋ยวเรามาลองเกมต่อไปเลยครับ เกมต่อมาที่ผมจะลองนั่นก็คือตัว Cyberpunk 2077 ครับนะฮะรอบนี้ขอขี่มอไซค์บ้างครับนะฮะ Cyberpunk เนี่ยการตั้งค่านะครับนะฮะกับจอ Full HD เนี่ยตัวภาพเนี่ยผมตั้งที่ RT Overdrive ครับนะฮะแล้วก็ Ray Tracing เนี่ยเปิดแบบ Path Tracing ที่ผมลองเล่นครับนี่ฮะ frame rate จะอยู่ที่ประมาณ 85 84 83 เฟรมครับกับ CPU 50 กว่าเปอร์เซ็นต์ครับนะฮะแรม 11 กิกครับนี่นะฮะแล้วเป็นไงภาพสวยขนาดนี้ เกมต่อมานั่นก็คือ God of War ครับนะฮะลองเขวี้ยงขวานกันดูครับนะครับ God of War เนี่ยการ setup เนี่ยเป็นแบบ Ultra นะครับ DLSS Quality ครับนะฮะแล้วลองเล่นดูครับเฟรมตอนนี้ที่หน้าจอผมเนี่ยกับฉากนี้ประมาณ 76 เฟรมครับ 74 นะฮะ 70นะกับ CPU 60 กว่าเปอร์เซ็นต์ครับนะฮะแรม 12 กิกนี่ตั้งค่าไว้ประมาณนี้แล้วลองเล่นดูครับนะฮะเท่าที่ลองดูเนี่ย God of War เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 60-70 บางช่วงก็ทะลุไปที่ 80 ครับ แต่ยืนพื้นอยู่ที่ 60-70 ครับนะฮะสำหรับเกม God of War มีขวานอันเดียวทำได้ทุกอย่างผมบอกเลยเกมนี้สนุก เกมนี้นั่นก็คือตัว Forza Horizon 5 ครับนะฮะ ลองตั้งค่าเป็นแบบ Extreme ครับนะครับ RT on ครับนะฮะ Ray Tracing on นะครับ DLSS Balance FG on ครับนะครับ นี่พอมันมี Ray Tracing เนี่ยรถเราก็จะเงาสวยงามครับนะฮะ Horizon 5 ครับหน้าจอผมตอนนี้เนี่ย97 เฟรมครับ กับ CPU 50 กว่าเปอร์เซ็นต์ครับนะฮะ แรมเนี่ยใช้ไปประมาณ 12 กิก แล้วเป็นไง drift โชว์ไปสักหนึ่งทีครับ โอเคนะครับ โดยรวมแล้วเนี่ย frame rate ที่ทำได้นะครับสำหรับตัว Forza ตัวนี้อยู่ที่ประมาณ 90 ถึง 100ผมตีประมาณนี้เพราะบางช่วงมันทะลุไปที่ 107 108 109 นะครับ แต่จะยืนพื้นอยู่ที่ประมาณ 90 ถึง 100 ครับ กับการตั้งค่าเป็นแบบ Extreme ในเกม Forza Horizon 5 ครับ เกมต่อมาครับ นี่ฮะหลายๆคนชื่นชอบเกมนี้ครับ ลองให้ดูสักนิดนึงครับกับ Valorant ครับนะฮะในการตั้งค่าแบบ High ครับ จอ Full HD แล้วลองเล่นดูเลยครับนะฮะ Valorant โชว์ความคมไปนิดนึง โดนยิงซะนะครับ แล้วที่หน้าจอของผมตอนนี้เนี่ยนะฮะลงต่ำอยู่ที่ประมาณ 200 กว่าเฟรมสำหรับฉากนี้นะครับ บางช่วงทะลุไปถึง 350 กับการตั้งค่าแบบ High ครับนะจริงๆแล้วเนี่ยคุณตั้งค่าได้หมดนะ จะ High จะ Medium นะครับ แล้วแต่เลยครับว่าถนัดแบบไหน หรือบางคนบอกว่าแบบ High ที่ผมลองให้ดูแล้วไปลองตั้งค่าเครื่องที่บ้านแล้วชอบแบบเนี้ยก็ได้เหมือนกันครับนะผมว่าเนี้ยก็โอเคแล้วนะฮะกับคอมราคา 20,000 กว่าบาทนะครับ นี่อันนี้ก็คือ Valorant ครับ และเกมสุดท้ายครับที่ผมจะลองนั่นก็คือตัว Delta Force ครับนะฮะนี่เป็นไงกับการตั้งค่าแบบ Ultimate ครับ หน้าจอ Full HD DLSS เป็นแบบ Quality นะครับ FG On ครับ ตั้งค่ามันให้หมดเลยครับนะฮะเราจะไปตะลุยสงครามกันครับนี่ฮะนะฮะ Delta Force เนี่ยณหน้าจอผมตอนนี้นะครับเฟรมจะอยู่ที่ประมาณ 120 กว่าๆครับ โอ้โห เผากระท่อมระเบิดประตูอะไรครับเนี่ย นี่นะ CPU ประมาณ 50 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยที่หน้าจอผมเนี่ยก็ประมาณสัก100กว่าเฟรมครับนะครับใช้แรมไปประมาณ 13 กิกนะฮะแล้วแต่ช่วงแล้วแต่ฉากกับการตั้งค่าแบบ Ultimate ครับนะฮะใครที่สายเกมสงครามกับ Delta Force เนี่ยหายห่วงครับสำหรับคอมเซ็ตเครื่องนี้ครับ ได้ลองกันไปแล้ว ผมบอกได้เลย 6 เกมที่ผมลองเนี่ยเป็นเกมที่กำลังได้รับความนิยมณตอนนี้เลยนะครับสำหรับคอมเซ็ต Maru 2019 ครับ ในราคาเพียงแค่ 20,600 บาทเนี่ยใครที่สนใจครับสำหรับเซ็ต2019 นะครับ กดเข้าไปสั่งซื้อได้ที่ www.jib.co.th ได้เลยนะครับ หรือไปที่หน้าสาขาของ JB ไปได้ทั่วประเทศเลยครับนะฮะเรามีให้บริการทั่วประเทศครับนะฮะเราไปถึงฝากช่องทางของออนไลน์โซเชียลมีเดียครับนะฮะของ JB เนี่ยติดตามได้ทุกช่องทางเลยครับ